เฟรนด์ดับชวนแฟนๆสัมผัสความฟิน ฟังเพลงฮิตติดชาร์ตบิลบอร์ด 2000s Hit บนรูฟท็อปถนนข้าวสาร เฟรนด์ CHW เฟรนด์ดับชวนแฟนๆสัมผัสความฟิน ฟังเพลงฮิตติดชาร์ตบิลบอร์ด 2000s Hit บนรูฟท็อปถนนข้าวสารเปิดจำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ หลังจากเสิร์ฟความสุขในคืนวันศุกร์ให้ชาว music lover ได้ฟิน ไปกับดนตรีอะคูสติกภายใต้บรรยากาศสุดชิล พร้อมชมพระอาทิตย์ตกกลางกรุงบนรูฟท็อปกันเต็มอิ่มกับ A Night in AVIBE EP 01 Hard Rock But Light Rock กับศิลปินโจนาธานเดอะยังวูฟและเมนลาไมเมล่าเม เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาครั้งนี้ไม่รอช้าเตโร่มิวสิกเอ็กราฟ156 พร้อมมอบความฟินต่อเนื่องกับ F 0.02 2000s Hit ในวันศุกร์ที่วันที่ 3 พฤษภาคม 2567 ณ ร้านราบ156 บาร์เรสเตอรองถนนข้าวสาร เริ่มต้นเดือนพฤษภาคมกับศิลปินหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงเสียงไพเราะชวนหลงไหล อย่าง เฟรน CHW เฟรนดับ จากค่ายเตโร่มิวสิกเจ้าของซิงเกิลฮิต โทรศัพท์เครื่องเก่าที่มียอดวิวพุ่งทะยานสู่ 20 ล้านบน YouTube เตรียมจัดหนักจัดเต็มชวนแฟนๆ มาร่วมสร้างความทรงจำสุดพิเศษไปกับเพลงฮิตบนชาร์ตบิลบอร์ด 2000S ที่มีเพลงดังๆ อย่างเพลง Photograph Ed Sheeran Yellow Coldplay Just the Way You Are Bruno Mars และอื่นๆ ที่จะจัดเพลย์ลิสต์มาให้แฟน เพลงได้ฟังกันแบบจุใจภายใต้บรรยากาศรูฟท็อปสุดชิลรับลมเย็นๆ พร้อมชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าย่านข้าวสาร ในวันศุกร์ที่วันที่ 3 พฤษภาคมนี้ EP 0.02 2000s Hit โดย Friend CHW Friend Up ฝากถึงแฟนๆ ว่า สวัสดีครับเฟรนอยากชวนทุกๆ คนมาฟังเพลงเพราะบนรูฟท็อปบรรยากาศดีๆ ครับ ที่งาน A Night in AVIBE EP 0.02 2000s Hit ซึ่งงานนี้เฟรนจะเอาเพลงสากลที่ฮิตฮิตมาร้องให้ทุกคนฟังแบบใกล้ชิด รวมถึงเพลงของผมเองด้วย ถ้าใครอยากมาเจอกันแบบใกล้ชิดสามารถจองบัตร ได้แล้ววันนี้บัตรออนไลน์ 250 บาท ซื้อบัตรหน้างาน 350 บาท ซื้อบัตรได้แล้วที่ Line @teromusic หรือคลิกลิงก์ https://page.line.me/teromusic และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางเพจ FB TERO Music และราบ156 แล้วมาเจอกันนะครับ